รถครอบครัวที่พร้อมแต่งแบบนี้นะคะโซเลจัดให้เลยค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับด้านข้างโซเลนะคะ Mu-X Elegant เครื่อง 2.2 ตัวใหม่ล่าสุด My Body 2026 ค่ะ ราคาค่าตัวสีเทาอยู่ที่ 1,429,000 บาท และคันนี้อย่างที่เห็นเลยนะคะว่าคันนี้แต่งเต็มแล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวสเกิร์ตรอบคันทั้งหมด 23 ชิ้นเลยนะคะ แบบทั้งคันเลยเดี๋ยวเลยพาชมว่ามีตรงไหนบ้าง แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยนี่ค่ะ ตัวล้อตัวงานยางนะคะ เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยจากล้อแม็กขอบ 18 เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ 20 สไตล์แบบนี้ พอใส่รวมกันแล้วนะคะ บอกเลยว่าลงตัวและเข้ากันมากๆ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตัดงานสีเขียวนะคะ เข้ากับตัวรถสีเทามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมแต่ละจุดเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะมีส่วนไหนยังไงที่แต่งเพิ่มเติมบ้าง แล้วก็ใครที่ถูกใจสไตล์นี้อยากแต่งแบบนี้นะคะโซเลจัดให้ได้ทุกรูปแบบเลยค่ะโซเลค่ะรถอีซูซุป้ายแดงนะ นี่เลยเป็นสเกิร์ตของตัวงาน M Polar คุณลูกค้ามีหลายรุ่นหลายแบบให้เลือกมากๆ แต่ว่าคันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 23 ชิ้นนะคะ อยากได้แบบนี้ก็คือแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ ชิ้นงานนะคะ สเกิร์ตด้านหน้านี่ค่ะ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะว่าตรงนี้ ถ้ากรณีลูกค้าเปิดไฟนะนี่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ เรามีไฟตรงนี้วิ่งด้วยเห็นไหมเก๋มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยนะคะ สีเขียวนะคะ ตรงนี้เลยนะ เข้ากันมากๆ แล้วก็ยังให้นะคะมิติลูกเล่นในส่วนของการเปิดไฟหรี่นะคะ หรือว่าไฟเลี้ยว ไฟตรงนี้ก็จะขึ้นมาด้วยแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ แต่ว่าอันนี้เลยไม่ได้เปิดไฟหน้านะกลัวมันจะแยงตาลูกค้ามีในส่วนตัวไฟตัดหมอกค่ะ มาแล้วเรียบร้อยเป็น LED นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะคะ แล้วก็ด้านหลังอีก 4 จุด ไปที่ส่วนตัวคิ้วล้อซุ้มล้อนะคะ แล้วแต่จะเรียกแล้วกันเนาะ งานเราก็ใส่มาให้เรียบร้อย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Elegant เนี่ยจะไม่ได้มีคิ้วล้อนะคะ มีรุ่น RS รุ่นเดียวที่มี แต่ว่าอันนี้ใส่มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เข้ากับตัวล้อตัวยางมากๆเลย ตัวล้อนะคะโซเลแต่งที่ร้านกมลการยางค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงานก้านวายค่ะ แล้วก็ตัวยางนะคะเป็นโตโยนะ โตโยท้ายลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะเจ้า AT เจ้า ST ก็คือแจ้งได้ แต่ถ้าชอบสายลุยก็เป็นสไตล์นี้ไปได้เลยค่ะอ่ะนี่คือขอบ 20 แล้วลูกค้าค่ะ ชิ้นงานด้านข้างเป็นเขียวเทาตัดกันแบบนี้ 2 ชิ้นแบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหูกระจกนะคะ จริง ๆ แล้วนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าด้วยความที่สเกิร์ตของเราชิ้นงานนี้มันก็คือให้ครบเลยเนาะ ก็เปลี่ยนไปตรงนี้เป็นสีดำเงาแล้วนะคะ แล้วก็ตัดเดินเส้นสีเขียวแบบนี้เข้ากันมากๆนะคะ กันสาดสเลติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ และหลังคามันมาจากตัวราวหลังคามาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยเนาะ ประตูเป็นแบบ keyless ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะมาดูชิ้นงานด้านหลังกันต่อเลยสำหรับชิ้นงานด้านหลังมีอะไรบ้างนี่เลยค่ะสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คาดเอวด้านหลังก็คือใส่มาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ scuff plate นะคะ บริเวณนี้กันรอยได้ด้วย ซึ่งเวลาเปิดใช้งานขึ้นมาปุ๊บลูกค้าจะเห็นเลยว่ามีกันรอยมาให้นะคะ ซึ่งเข้ากับตัวสเกิร์ตทั้งชิ้นเลยนะคะดำสลับเขียวให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นงานด้านหลังด้วยเห็นไหมคะสวยมากๆใครชอบสไตล์นี้เลยว่าพลาดไม่ได้เลยนะ แล้วก็สเลปูพรมให้ลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำได้ดำนะคะ ก็คือเข้ากับตัวในส่วนตัวชิ้นงานของเขาด้วยเนาะตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Elegant นะไปเดี๋ยวพาดูข้างในค่ะว่าข้างในเนี่ยอันนี้ดูภายนอกที่แบบแต่งหล่อให้แล้วนะคะสไตล์นี้จัดให้เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าฟังก์ชันรุ่นนี้ได้อะไรยังไงมาบ้างไปค่ะ มาค่ะเรามาดูข้างในกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าตัว Elegant เบาะฝั่งคนขับนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยคุณลูกค้าขาใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยเพราะว่าฝั่งคนนั่งผู้โดยสารคนนั่งจะเป็นแบบ manual อยู่จะไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าฝั่งเดียวนะโอเค แล้วก็นี่เลยค่ะพวงมาลัยนะคะ อะไรเอ่ยที่ต่างไปปกติ 2025 จะไม่มี Paddle Shift นะคะ แล้วก็ไม่มีระบบ ADAS แต่ตอนนี้ My Body 2026 ลูกค้าจะได้ Paddle Shift แล้วที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีระบบ ADAS นะคะ Stop and Go ด้วยนะคะ ขับตามคันหน้าจะจุดหยุดนิ่งเลยนะคะ มีมาให้นะ พวงมาลัย multifunction ให้เหมือนเดิมตรงที่ว่า มี cruise control ล็อกความเร็วต่างๆ แต่อย่างที่บอกว่าพอเขามี ADAS เขาก็จะล้ำกว่ารุ่นที่แล้วอีกนะคะ แต่ยังยันราคาเดิมให้อยู่ที่ 1,429,000 เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายสั่งงานด้วยเสียงนะคะขับตามคันหน้าเว้นระยะห่างคันหน้าทำได้หมดเลยนะ หน้าจอให้มาขนาด 9 นิ้วจุกๆนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็มีระบบเบรก ABS Airbag ให้นะคะ ทุกรุ่นของ Isuzu ของเราเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ตัวแอร์นะคะ อัจฉริยะของเขาก็คือเป็น Dual Zone แยกอิสระ ความเย็นลูกค้าสามารถปรับแยกนะคะ ใครหนาวใครร้อนปรับได้เลย แยกได้เลยไม่ต้องทะเลาะกันแล้วเนาะ แล้วก็พัดลมตรงกลางนะคะ เกียร์ค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ทุกรุ่นของ Mu-X นะคะ เป็นออโต้ทั้งหมดแล้วไม่มีเกียร์ manual แล้วนะคะตัวลงทางลาดชันตัวช่วยลงทางลาดชันมาให้การลื่นไถลมีมาให้ทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วด้วยนะคะ ระบบเบรกนะคะ ไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะคะ และนี่ค่ะ คือตัวกุญแจหน้าตากุญแจของน้องเป็นแบบนี้สามารถเปิดปิดนะคะ แล้วก็เปิดตัวฝาท้ายได้ด้วยนะคะ3ปุ่มในกุญแจเลย แล้วก็มีกุญแจสำรองในตัวด้วยนะคะ ดึงออกมาแบบนี้ใช้งานเพิ่มเติมได้ด้วยเนาะโอเค นี่คือลักษณะของกุญแจแล้วก็บริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็แผงประตูด้านนี้นะคะ จะเห็นเลยว่าวัสดุนะคะจะเป็น piano black สลับกับสีออกน้ำตาลทองทองนะคะ แล้วก็ตัดโครเมียมด้วยนะคะ ฝั่งนี้เป็นกระจกแบบเป็นระบบไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พับไฟฟ้าค่ะเปิดปิดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หมุนปรับไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้เนาะล็อกกระจกได้นะคะ แล้วก็ central lock อยู่ตรงนี้ เวลาเติมน้ำมัน เพียงแค่กดตัว central lock ทีเดียวเลยก็สามารถเปิดเติมได้เลยง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ โอเค อันนี้คือบริเวณด้านหน้าของเจ้าตัว Elegant ซึ่งคันนี้บอกเลยว่ามีเจ้าของแล้วเรียบร้อยนะคะ ของพี่นากับพี่อาร์ตจะมารับในวันพรุ่งนี้แล้วเลยก็เลยขออนุญาตรีบมารีวิวรถก่อนที่รถจะไปก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวไปด้านหลังกันต่อเลยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ การขึ้นรถก็เพียงแค่จับตรงนี้ค่ะ แล้วก็ก้าวขึ้นเป็น step แบบนี้เลยนะคะ อุ้ยตายแล้วหัวชนนิดนึงโอเคด้านหลังก็มีจุดลำโพงให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่ใช้งานพับเก็บราบยาววางของได้ด้วย หรือว่าใช้งานก็เพียงแค่ดึงขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ แบบนี้เลยนั่งได้ 2-3 ท่านนะคะ ตรงกลางสามารถเอาลงมาเพื่อวางแก้วน้ำเพิ่มเติมได้อีก2ตำแหน่งค่ะ หรือพักแขนแบบนี้ก็ได้เนาะโอเค เบาะตรงกลางสามารถปรับเอนได้อีกด้วยนะคะ นี่ดึงปุ๊บ ถอยลงไปได้อีกนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย ตรงนี้สามารถใช้งานเพิ่มเติมได้อีก 2 ที่ แล้วก็ตรงนี้ห้อยของได้อีก 4 กิโลเลยนะคะนี่คือบริเวณด้านแถวที่2แอร์นะคะ ไม่ต้องกลัวจะร้อนเลยทุกตำแหน่งมีแอร์ให้หมดเลยเห็นไหมคะเราเปิดพัดลมตรงนี้สามารถปรับได้ 3 ระดับนะคะ ไฟมีให้เนาะโอเค แล้วก็นี่ค่ะด้านหลังนะคะ ถ้าจะใช้งานเพียงแค่พับเบาะลูกค้าดึงตรงข้างๆแบบนี้นะคะพับลงมาอ่ะขึ้นแบบนี้ได้เลยขออนุญาตติดตรงนี้นิดนึง อ่ะเพียงแค่ก้าวขึ้นตรงนี้ก็สามารถนั่งด้านหลังได้อีก 2ตำแหน่งเลยนะคะ นี่คือการใช้งานของรถ 7 ที่นั่งของเรานั่นเองจ้า เอาละค่ะ และนี่ก็คือเจ้า Mu-X Elegant ที่ใส่ชุดแต่งรอบคันนะคะ สเกิร์ตรอบคัน 23 ชิ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กแล้วเรียบร้อย ใครชอบสไตล์นี้ยังไงสามารถแจ้งโซเลได้นะคะ โซเลค่ะรถอีซูซุป้ายแดงมาแล้ว 7 ปีค่ะ การันตีผลงานจากยอดขายและรีวิวมาตลอดเลยนะคะ สนใจรุ่นไหนยังไงทักมาสอบถามกันเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะให้รีวิวรุ่นไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ